สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับ และชี้จุดจ่ายตังค์นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดวังสรรพรสนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเรียกว่ารุ่นสามเสือนะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2519 นะครับอาจจะมีอยู่ด้วยกัน2เนื้อนะครับ อาจจะเป็นทองแดงนะครับ จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงจะจัดสร้าง 1,500 เหรียญนะครับ แล้วก็จะมี นิกเกิลนะครับจะมีนิกเกิลอันนี้ จัดสร้างแค่500เหรียญนะครับ นิกเกิล อย่างแรกนะครับเราจดจำพิมพ์นะครับ จดจำพิมพ์ จดจำใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นๆนะครับหน้าหลวงพ่อนะครับ เหรียญต้องไม่บวมนะครับ ผิวเหรียญรุ่นนี้จะประมาณนี้นะครับ ผิวก็จะออกประมาณนี้นะครับ อย่างแรกนะครับเราดูนะครับจดจำพิมพ์เราดูนะครับเส้นสายรายละเอียดนะครับ เส้นความคมนะครับมาตัวพื้นเหรียญนะครับ จะมีเหมือนเส้นสายฝนนะครับในช่วงพื้นเหรียญ ในตรงใต้ท้องเสือนะครับจะมีคล้ายๆเส้นสายฝนนะครับคมๆนะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับ หน้าหลวงพ่อนะครับจำให้แม่นๆนะครับ เส้นสายรายละเอียดต้องคมแบบนี้นะครับ ต้องคมแบบนี้ของเก๊ถอดติดนะครับ เก๊ถอดติดแต่อาจจะไม่คมแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับหูเหรียญนะครับ รูเจาะก็จะประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่มากนะครับ รูเจาะจะไม่ใหญ่นะครับ จำรูเจาะดีๆนะครับของเก๊ รูเจาะเขาจะใหญ่นะครับส่วนมากจะใหญ่ แล้วก็รอยปิ้นนะครับ ปิ้นขอบเหรียญเนี่ยต้องปิ้นแบบนี้นะครับ ปิ้นทั่วขอบเหรียญเลยนะครับทั่วเหรียญเลยนะครับ นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับหน้าหลังจำให้แม่นๆนะครับความคมนะครับตัวหนังสือนะครับต้องเป็นแท่งๆแบบนี้นะครับยัน ต่างๆนะครับ และส่วนที่จะเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับส่วนที่ผมใช้ดูนะครับ ทั้ง นิกเกิลนะครับหรือทองแดงนะครับผมใช้ดู จุดนี้นะครับที่จะเป็นจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ เอามาสัก3เหรียญนะครับ พลิกเหรียญมานะครับด้านขวามือเรานะครับ ช่วงตรง2นาฬิกานะครับตรงตัวเสือเนี่ยครับช่วง2นาฬิกานะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้นะครับ ตัวตัดเขาจะเป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับ จะเป็นเหมือนฟันเฟืองนะครับ นี่ครับ จะมีตัวตัดใหญ่ๆเนี่ยครับหลายๆเส้นคล้ายๆฟันเฟืองนะครับ คล้ายๆเหรียญขอบตะตังนะครับคล้ายๆขอบตะตังนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ ช่วง นี่นะครับ5นาฬิกานะครับ ช่วง5นาฬิกานี่นะครับจะมีตัวตัดนะครับร่องใหญ่ๆตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ใช้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะครับใช้เป็นจุดจ่ายตังค์ถ้าเห็นร่องนี้นี่ก็จ่ายตังค์ได้เลยนะครับ นี่นะครับช่วงตรงนี้นะครับ ร่องนี้นะครับก็ใช้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้เลยนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับมีนะครับแบบนี้เราก็รับเช่านะครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณหลักพัน 2,000นะครับสวยๆ 3,000 ก็มีนะครับ อยู่ที่สภาพความสวยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ